โอเคครับ ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับพวกผมเด็กชายฟิลในการ FGM Phil Gamer ครับผม วันนี้เราจะมาเล่น วันนี้เราอยู่ในเกม Stickman Warrior ครับผม เกมไอแห้งกันอีกแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็มีคนติดตาม10 คนแล้วนะครับ ก็ดีใจครับ แต่เป้าหมายก็สัก1,000 คนนะเป้าหมายผม1,000 คนก็ ดีสุดๆแล้วครับ พอใจแล้วครับ ไม่รู้ครับจะถึง100 คนหรือเปล่า แคสเกมแบบกากๆครับผม โอเคเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า เกมนี้เล่น2 คนได้ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะเล่น1 คนนะครับ โอเค ครับ เริ่มเลยครับด่านแรก นี่น้องกาก อี เป็นเกมไม้แห้งลอยได้ครับ Stickman Warrior ครับผม เก่ง ตาย ก็หาโหลดกันได้ใน Play Store นะครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงครับ โอเค มาต่อนี่ครับ มาด่าน2โอเคได้แล้ว อีตัวใหญ่เหมือนมันตัวใหญ่ขึ้นเลยนะครับเนี่ย ลูกมันตัวใหญ่ขึ้นเปล่าเนี่ย คุณผู้ชมคิดว่ามันตัวใหญ่ขึ้นหรือเปล่าครับ ผมคิดว่ามันตัวใหญ่ขึ้นนะเนี่ย เออว่ะ อุ้ยเจ็บ ตีแรงขึ้นเลยครับ แต่ก็ยังสู้พี่ไม่ได้หรอกน้อง อี แหลกอาการแหลกมาเต็ม ขอไปความแหลกแบบนี้ด้วยนะครับผม แต่เราก็ต้องแคสเกมไป ไม่มีคลิปอะไรลงก็เอาคลิปนี้ลงแทนนะครับ โอ้ยเจ็บเจ็บ ช่วย เฮ้ยไอ้ นี่ นี่นี่นี่น้องน้องเอาเข้าไปน้องเอาไปเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเข้าไปเอา อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ ซีดแป๊บนึงพักก่อน โอ้ โอ้โหโม้อย่างเดียวไม่ชนะ แพ้เลย เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยเริ่มเปิดเลยเหรอเลยไม่เคยกลัว เลยน้อง อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บตีแรง หรือเปล่าเนี่ย ใส่หัวใส่หัวใส่หัวมันใส่หัวมันใส่หัวมัน เอาหัวเต็ม คุณผู้ชมว่าผมจะเอาคลิป The Sims ลงดีไหมครับ ผมจะอัดเกม The Sims ดีไหมครับผมมีเกม The Sims ภาคเสริมอยู่ครับ ว่าจะอัดลงดีไหมครับผมว่าไม่เอาดีกว่า ผมก็ไม่รู้จะแคสเกมแบบพูดยังไงให้มันมันๆของ The Sims ครับ เล่นไม่ค่อยเป็นด้วย เล่นไม่ได้บ่อยมากครับผม สำหรับคอมที่ผมจะเล่นนะก็จะเล่นเฉพาะเสาร์อาทิตย์อะได้ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ ผมก็ยังเด็กไง แม่ไม่ให้เล่นบ่อยแม่ไม่ให้เล่นเยอะ ถ้าโตกว่านี้คงได้คลิปลงเยอะๆครับผม เฮ้ยอย่าแพ้อย่าแพ้อย่าแพ้ บ่นเลยลืมเลย อู้อีกแล้ว อะไรไหม ใส่หัวนี่ไงนี่ไงเข้าไป เข้ามาเลยเข้ามาเลย รู้หมดแล้ว หลบหลบหลบ อี เข้าไปสิเข้าไปเข้าไปอุ้ยจื้อ เฮ้ย ตายตายดิตายดิ เข้าไปน้องเอ้ย เข้าไป ชนะเลยรอบเนี้ย เอาพี่หวดแรงกว่านี่ไงนี่ไงเสย ใส่หัวให้ได้บ่อยๆครับมันจะตายง่ายกว่าเดิมนี่ครับชนะครับ20 บาททีเดียวครับผมต่อไปครับ เวล3ครับ โอเค เฮ้ยคราวนี้มา2ตัวผม มาดูนะครับ หลบได้หลบได้น้อง ไม่มีหวังอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บหัว นี่ กูเลยก็กาก ได้ข่าวว่าโหดแต่มึงก็กากมากโอ้ยไม่กากแล้วเว้ยกลัวแล้ว เฮ้ยอย่าตายแล้วกันล่ะ เดี๋ยวมันอันนั้นอีกตะกี้ โม้อย่างดีตายเลย ต้องใจเย็นครับเกมนี้ เหมือนใจจะไม่เย็นแล้วครับ เอาไปแดก หลบได้เหรอ ฟาดไปรัวๆผมต้องเก็บตัวนึงก่อนครับเอาตัวนี้ก่อนครับ เก็บไปครับผม อุ้ยอุ้ยอย่าเล่นหัวดิอย่าเล่น ไอ้นี่ด้วยนี่ด้วย หัวแดงหัวแดงมาเก็บหนึ่งตัวครับ นี่หัวซ้ำละมือหัวแดงเลย มา ขอไปกับการพูดคำหยาบผมด้วยนะครับ พูด ถ้ามีคำหยาบอะไรไปก็ขอโทษด้วย ก็ตายอีกแล้วครับผม โอ้ย ต่อด้วย เฮ้ยน้องใจเย็นน้องใจเย็นนี่ อุ้ยอุ้ยเตะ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  ไปแดกเอาไปแดก เอาไปกินถ้าไม่ตายน้อง ถ้าไม่ตาย ตายหนึ่ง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  ตายสองครับชนะแล้วเว้ย ต่อเลยครับ โอเค โอ้ยด่านนี้ตัวใหญ่สองตัวครับ จะไหวไหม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 อุ้ยน้องใจเย็นน้องใจเย็น เหมือนมันยากกว่าเดิมมากมากโคตรโคตรของโคตรของโคตรยากเลยครับ นี่ฟาดหัวไป นี่แลกหมัดกันไปเลยน้อง หมัดต่อหมัดมาน้อง มึงลุมมากูก็แพ้ที่ อะไรวะ ทำยากไหมแงะอะไรวะ นี่สเต็ปพี่ดีน้องเดี๋ยวพี่ก็แพ้แล้วน้อง ไม่ต้องห่วง อุ้ยมันตายหนึ่งครับ จบตัวนี้ง่ายๆครับผม มั้งครับง่ายมั้งครับ โดน headshot แล้วตอนนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อีกนิดเดียวเองอ่ะ เดี๋ยวเล่นด่านนี้พอเลยครับ โอ้เจ็บเจ็บ โอ้ยตายอีกแล้ว ต้องใจเย็นครับเล่นนี้ต้องใจเย็น ก้มไซคีครับ อย่าเตะท้องนะต่อยท้องจูบ เฮ้ย หลบได้หลบได้ เฮ้ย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 มี โอ้ไข่พันกันแล้วไข่พันกันแล้วถือว่าโมโหแล้วตัวนี้ เล่นเล่น มีการแหลกมากๆเลยครับ คุณผู้ชมคงน่าเบื่อแล้วนะแบบนี้ เย้ชนะแล้วครับผม โอเค ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่าครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์กันเยอะๆกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับบาย